ดิฉันพยายามที่จะให้คนที่เขาเลือกอีกฝั่งหนึ่งมาสัมภาษณ์นะคะ แต่เขาไม่มาค่ะคุณขาสัมภาษณ์มันก็เลยออกไปในเชิงแลนด์สไลด์ฝั่งประชาธิปไตยหน่อยหนึ่งนะคะ ต้องขอโทษทีค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้เลย ตั้งใจหรือว่ามาใช้สิทธิ์ใช้เสียงของเราให้เต็มที่เลยนะคะ
โอเค หวังให้ประเทศเปลี่ยนแปลงนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ คงรู้นะนางเลือกอะไรเนี่ยดูที่นางใส่นะ <laughs> อยากให้ประเทศมีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงยังไง
Yes เปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น
ทุกวันนี้มันเป็นยังไงเหรอ
มันมีแต่แย่กับแย่
แย่ยังไง แย่เลเวลไหน
แย่คือเศรษฐกิจอะไรก็แย่ แย่หมด
อยากที่เห็นที่สุดก็คือ รัฐสวัสดิการ
รัฐสวัสดิการอ่ะโอเค
ใช่ค่ะ เพราะว่ามันรู้สึกว่าการที่เราเป็น คนคนหนึ่งอะค่ะ เป็นคนไทยก็ว่าได้นะคะ แต่ว่าเรารู้สึกว่ารัฐสวัสดิการที่มัน
ค่ะ
เข้าไม่ถึงอะค่ะ มันค่อนข้างจะใช้ชีวิตลำบาก
อ่ะ
หวังจริงหวังง่ายมากเลย หวังว่าเนี่ยเดี๋ยวต้นปีหน้าหรือกลางปลายปีเนี้ยจะได้มาที่นี่อีกครั้งเพื่อ
อะไร มา
ลงประชามติแก้
ว่า
ลงประชามติตั้งสสรเพื่อจะได้ใช่เพื่อร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
แก้รัฐธรรมนูญ โอเค หวังเปลี่ยน foundation ของความนายแบกแปลกมาแต่ไกลเลยเนี่ย
ใช่ ใช่ แบกหนักมาก โอเคครับ
เจ็บคอไหมคะแบกหนุ่มเมื่อยไหมคะ
ไม่เจ็บครับ ภูมิใจที่แบกมานานแล้ว
โอเค
ใครฝั่งประชาธิปไตยอะใครเป็นรัฐบาลก็ได้ ก็คือเชื่อว่า ทุกพรรคอะค่ะ มีนโยบายที่ดีหมด ก็คืออยากให้แบบ ทำให้ประเทศพัฒนามากขึ้นแค่นั้นค่ะ
แล้วตอนนี้ไม่พัฒนายังไง
ก็ <laughs> อุ้ยทำไมถามคำถามที่แบบ ทุกคนรู้อยู่แล้วใช่ค่ะ
โอเค ส่งตรง จะมาจาก Hello Universe <laughs> ขอเชิญอาจารย์ปวินค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะดาหลิงสวัสดีค่ะ
Hello Universe
ไม่ถามไม่ทักหรือว่าสวยขึ้น
อันนี้สวยขึ้นเพราะอะไรเอ่ย เพราะอ่านหนังสือ
นั่งสมาธิ
อ่านหนังสือด้วย
โยคะ
โยคะ คิดดีจิตใจดี
ทานวิตามินซี
ใช่
วันละ 3,000 กรัม
ถือศีลห้า <laughs> โดยเฉพาะข้อ3
แต่ทั้งหมดเนี่ย ทั้งหมดที่ไปนั่งสมาธินี่นะที่กินวิตามินเนี่ยไปกินที่เกาหลี
ใช่ค่ะ
เล่มแรกเนี่ยเดี๋ยวก่อน3เล่มเนี่ยจะมีหนังสือไทยอยู่เล่มเดียว อีก 2เล่มเป็นหนังสือฝรั่ง
โอเค โอเคโอเค
นะฮะเล่มแรกเนี่ยคือ มันไปทำให้เราตาสว่างอ่ะพูดง่ายๆเมื่อตอนที่ไปเรียนมาเริ่มเรียน
เออ
PhD ประมาณปี 1997 คนที่ดูรายการนี้อยู่ใน 1997 อาจจะยังไม่เกิด
อันนี้คือก่อนประวัติศาสตร์ป่ะคะ BC
จริงๆอัน
เป็น BC ใช่ไหมหนึ่งก็
นี้ เธอ สมัยที่ตอกศิลาจารึกกันเลยเมื่อปี 1997
มีอีกเล่มหนึ่งนะคะเผื่อใครสน
ว้ายแต่แล้วเดี๋ยวกันยุ่งแล้วมันจริงๆเล่มที่เปลี่ยนชีวิตเล่มที่4
เล่มที่4นะคะ มนุษย์ต่างดาวนะคะ ยังมีอยู่นะคะ ซื้อได้นะคะ
ที่ Avocado Book
ใช่ค่ะ
แล้วก็จริงๆทีนี้ก็ถามว่าอาจารย์ไม่อวยหนังสือเองนี่หรอเราก็เป็นคนไม่ค่อยอยากอวยแหละแต่เล่มนี้เดี๋ยวก็เดี๋ยวหยุดไม่อยากอวยแต่ว่าพิมพ์รอบ2แล้วนะ
ก็เลยอวยให้ โอ้ตายละ ลมไม่ไหว ต้อง move ขึ้นมาถ่ายข้างบนเพราะว่าข้างล่างนั้นคือคนแน่นค่ะ ถ้าถ่ายไปถ่ายมาอาจจะตกโขดหินแล้วก็จมน้ำลงไปได้นะคะ ทำไมจะต้องมาคุยเรื่อง Little Mermaid นะคะ จริงๆแล้ว Little Mermaid เนี่ยมันเป็นแลนด์มาร์คสำคัญมากของที่โคเปนเฮเกนเลยของเดนมาร์กเลย ถ้าคุณมาโคเปนเฮเกน ถ้าเลือกได้อย่างหนึ่งที่คุณจะต้องดูอ่ะคุณอาจต้องมาดู Little Mermaid แล้วเมื่อมาคุณมาดูแล้ว คุณอาจจะเกิดการ disappoint หรือการแบบว่า
อีหยังวะ
อีหยังวะทำไมเล็กจังอ่ะ เรื่องราวของ Little Mermaid เนี่ยในเวอร์ชั่นหนัง
อืม
ไม่ว่าจะเป็นการ์ตูนหรือเวอร์ชั่นที่มาจากเวอร์ชั่น
อืม
original เขียนจริงๆจาก
อ่า
S.C. Anderson น่ะ มันไม่ค่อยจะเหมือนกันเท่าไหร่ใช่ไหมนก
ไม่
อ่ะ
เหมือนไม่เล่าทั้งหมดแต่ขอเล่าแค่ความแตกต่างแล้วกันก็คือความแตกต่างก็อยู่ที่ว่า
ตัวชินนี่เนี่ยชอบสปริงที่สุด คือ spring กับ autumn จะชอบ ไม่ชอบ winter แล้วก็จริงๆแล้วก็ไม่ค่อยชอบ summer นะคะ มันร้อนค่ะเดนมาร์ก can be very hot นะคะ คุณขา มันอาจจะถึงแบบ 35 องศาได้ แล้วมันไม่ได้มีแอร์ มันจะร้อนมาก คอนเซ็ปต์นะคะ อยากกินอะไรต้องได้กินค่ะ เพราะฉะนั้น <laughs> ในเมื่อสั่งผิด เราก็เข้าไปสั่งใหม่ได้ใช่ไหมคะ อ่ะพี่โจอธิบายมันคืออะไร
เป็นกุ้งลังโกสตีนครับ เป็นอาหารทะเลที่ จะอยู่แค่ตรงแถว North Sea
โอเคทะเลทางด้านเหนือ
ระหว่างนอร์เวย์ลงมาใช่ครับ
มันจุยซี่มากเลยอ่ะ แค่ดูนะ เนื้อแน่นจุยซี่ อร่อยมากเลยอ่ะ อร่อยจริงๆ